สถานการณ์ของอำเภอธารโตของเรานะคะ ก็คืออัตราการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น 15-19 ปีนะคะ ของอำเภอธารโตอยู่ที่ร้อยละ 12.6 นะคะ ต่ออัตราประชากรนะคะ แล้วก็อัตราท้องซ้ำอยู่ที่ร้อยละ 27.78 นะคะ มากกว่าของกระทรวงที่กำหนดนะคะ ถือว่าเป็นปัญหาของอำเภอ แต่ที่เป็นปัญหาอยู่ก็คือของตำบลแม่หวาดนะคะ เกินเกณฑ์นะคะ แล้วก็ตำบลของคีรีเขตนี่ไม่เป็นปัญหานะคะ ปัญหาของธารโตของเราเนี่ยว่าเด็กเนี่ยยังขาดความรู้รอบด้านทักษะชีวิตและเพศวิถีศึกษานะคะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือเด็กที่ท้องมีการตั้งครรภ์ซ้ำจากการขาดความตระหนักถึงผลกระทบ ยังคงคำนึงถึงมิติแค่สุขภาพมากกว่ามิติคุณภาพชีวิตแบบองค์รวมนะคะ อันที่ 3 ก็คือการเข้าถึงระบบการดูแลช่วยเหลืออย่างเหมาะสมตามความถนัด เช่น การเรียนต่อ การประกอบอาชีพ การเลี้ยงดูบุตรที่มีคุณภาพอะค่ะ
นักเรียนนะคะที่เขาได้เรียนตามระบบนะคะ ซึ่งในพื้นที่ของเราเนี่ยค่ะ จะเรียนอยู่นอกพื้นที่ด้วยกันนะคะ ก็คืออยู่ในธารโตแล้วก็ในอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือวัยรุ่นที่ไม่ได้รับการเรียนต่อนะคะ ซึ่งพอเรียนจบป.6 หรือว่าเรียนจบมัธยมศึกษาปีที่3อะค่ะ ก็จะไปช่วยที่บ้านทำงาน ซึ่งในกลุ่มนี้ค่ะ จะไม่ค่อยได้รับการติดต่อ ดังนั้นเราจะต้องค้นหากลุ่มเหล่านี้ค่ะ โดยที่เราใช้อสม.ที่มีอยู่ในพื้นที่ค่ะ ซึ่งอสม.ของเราเนี่ยดูแลอยู่ในบ้านหนึ่ง 10 ถึง 15 หลังต่อครัวเรือนนะคะ ถ้าในด้านงบประมาณนะคะ ถ้างบประมาณในพื้นที่อะค่ะ เราจะได้รับสนับสนุนจากสปสช.ซึ่งสปสช.จะดำเนินงบประมาณลงมาผ่านกองทุนประกันสุขภาพค่ะ ทางเราเนี่ยค่ะ ก็จะมีทางชมรม ซึ่งภายในตำบลของเราค่ะ มีชมรมสายใยรัก ก็คือเป็นโครงการที่แบบว่ามีอสม.มีเจ้าหน้าที่รพ.สต.ค่ะ ก็คือเป็นการดำเนินงานแม่และเด็กโดยชุมชนนะคะ ก็คือจะของงบประมาณ เพื่อที่ทำกิจกรรมในโครงการเกี่ยวกับแม่และเด็ก อย่างเช่น การตั้งครรภ์ในวัยรุ่น การฝากครรภ์ก่อนกำหนด การปัญหาที่เกี่ยวกับแม่และเด็กค่ะ เพื่อที่จะดำเนินการในตำบลคีรีเขตนะคะ